ในยุคที่เทคโนโลยีเป็นส่วนสำคัญของชีวิตประจำวันเรา ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าอีลอน มัสก์คือหนึ่งในบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลก ด้วยความมุ่งมั่นและจินตนาการที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง เขาได้สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์ที่มีความล้ำยุคและทำให้โลกต้องตะลึง หนึ่งในนั้นคือรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาซึ่งไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าธรรมดา แต่เป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงวิธีการเดินทางของเราอย่างสิ้นเชิง อีลอน มัสก์เกิดขึ้นในปี 1972 ที่เมืองพริตอเรีย ประเทศแอฟริกาใต้ เขามีความสนใจในเทคโนโลยีตั้งแต่เด็ก และได้รับแรงบันดาลใจจากหนังสือและภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ เมื่อโตขึ้น เขาย้ายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเพื่อศึกษาต่อด้านฟิสิกส์และเศรษฐศาสตร์ และเริ่มต้นอาชีพในด้านเทคโนโลยีด้วยการก่อตั้งบริษัท Zip2 และต่อมาเป็น X.com ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น PayPal บริษัทที่ทำให้เขาเป็นมหาเศรษฐี จากนั้นเขาได้ก่อตั้งบริษัท SpaceX ด้วยความฝันที่จะสร้างเทคโนโลยีเพื่อส่งมนุษย์ไปยังดาวอังคาร พร้อมกับบริษัท Tesla Motors ที่มุ่งเน้นในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในปี 2008 รถยนต์ไฟฟ้า Tesla Roadster ได้เปิดตัวเป็นครั้งแรก รถรุ่นนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน และสามารถเดินทางได้ระยะทางกว่า 200 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เป็นการเปิดตัวที่ทำให้โลกต้องหันมาสนใจ รถยนต์ไฟฟ้าอย่างจริงจัง การเปิดตัว Tesla Roadster เป็นการแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประดิษฐ์ และนวัตกรรมของอีลอน มัสก์ซึ่งไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงวงการรถยนต์ แต่ยังเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้พลังงานในอนาคต ในปี 2012 เทสลาเปิดตัวโมเดล S ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูงและดีไซน์ที่ทันสมัย รถรุ่นนี้มีความสามารถในการเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์เพียงเวลาเพียง 2.8 วินาที โมเดล S ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลก การเปิดตัวโมเดล S เป็นการยืนยันถึงความสามารถในการเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมง อีลอน มัสก์ไม่หยุดนิ่งในการสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยี ในปี 2015 เขาได้เปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ คือ Tesla Model X ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่น SUV ที่มีประสิทธิภาพสูง และดีไซน์ที่ทันสมัย Model X มีฟีเจอร์ที่ล้ำยุค เช่นประตู Falcon Wing ที่เปิดขึ้นด้านบน ระบบขับขี่อัตโนมัติ และระบบความปลอดภัยที่ทันสมัย รถยนต์รุ่นนี้ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ SUV ที่ดีที่สุดในโลก การเปิดตัวโมเดล X เป็นการยืนยันถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ และนวัตกรรมของเทสลาที่สามารถสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในปี 2017 เทสลาได้เปิดตัวโมเดล 3 ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มีราคาเข้าถึงได้ง่าย และมีประสิทธิภาพสูง โมเดล 3 มีความสามารถในการเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 3.5 วินาที และสามารถเดินทางได้ระยะทางถึง 310 ไมล์ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง โมเดล 3 <laughs> ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่มียอดขายสูงสุดในโลก การเปิดตัวโมเดล 3 เป็นการยืนยันถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ และนวัตกรรมของเทสลาที่สามารถสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ในปี 2019 อีลอน มัสก์ได้เปิดตัวเทสลา Cybertruck ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่มีดีไซน์ที่ล้ำยุคและประสิทธิภาพสูง รถรุ่นนี้มีรูปทรงที่ทันสมัยและทนทาน สามารถเร่งความเร็วจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมง ในเวลาเพียง 2.9 วินาที และสามารถเดินทางได้ระยะทางถึง 500 ไมล์ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง เทสลา Cybertruck ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ดีที่สุดในโลก การเปิดตัวเทสลา Cybertruck เป็นการยืนยันถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ และนวัตกรรมของเทสลาที่สามารถสร้างรถยนต์ไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูง และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีลอน มัสก์ไม่หยุดนิ่งในการสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยี ในปี 2020 เขาได้ประกาศว่าเทสลาได้พัฒนาระบบขับขี่อัตโนมัติ ที่สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์ ระบบนี้ใช้เทคโนโลยี AI และเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อให้รถยนต์สามารถขับขี่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนขับ การเปิดตัวระบบขับขี่อัตโนมัติเป็นการยืนยันถึงความสามารถในการสร้างสรรค์และนวัตกรรมของเทสลาที่สามารถสร้างเทคโนโลยีล้ำยุคและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีลอน มัสก์ไม่หยุดนิ่งในการสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยี ในปี 2021 เขาได้ประกาศว่าเทสลาได้พัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ ที่สามารถเก็บพลังงานได้มากขึ้น และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น เทคโนโลยีนี้ใช้วัสดุใหม่และกระบวนการผลิตที่ล้ำยุค เพื่อให้แบตเตอรี่มีประสิทธิภาพสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การพัฒนาเทคโนโลยีแบตเตอรี่ เป็นการยืนยันถึงความสามารถในการสร้างสรรค์และนวัตกรรมของเทสลา ที่สามารถสร้างเทคโนโลยีที่ล้ำยุคและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม จากความพยายามและความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีของอีลอน มัสก์และทีมงานเทสลาทำให้รถยนต์ไฟฟ้าเทสลากลายเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลก รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงวิธีการเดินทางของเรา แต่ยังเป็นการเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้พลังงานในอนาคต รถยนต์ไฟฟ้าเทสลาเป็นนวัตกรรมที่ล้ำยุค และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ที่ทำให้อนาคตของการเดินทางมีความสดใส และเป็นการยืนยันถึงความสามารถในการสร้างสรรค์ และนวัตกรรมของอีลอน มัสก์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างสิ้นเชิง
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป